ถ้าสมมุติหมากเหล่านั้นของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยถูกกินไป คนคนนั้นที่เป็นหมากก็อาจจะถูกกำจัดในเกมนั้นเลยก็เป็นได้
ผู้เล่น456 ยินดีต้อนรับ
ผ่านมาแล้วกว่า 1 สัปดาห์หลังจากที่ Squid Game ซีซั่น2เนี่ยได้ on air ให้คนทั่วโลกดูกันไปแล้ว ดีมากเลยนะ แล้วตัวกระผมเองเนี่ยก็ได้เกาะกระแสไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปที่เพิ่ง on air ล่าสุดไปเมื่อวันเสาร์ <laughs> อ้าวก็มันมีเรื่องราวนี้มาก็ขอลองทำข้อมูลให้ฟังหน่อยแล้วกัน ทีนี้คลิปวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสมันดีมากจนมีใครหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอยากให้พี่เอฟเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Squid Game ซีซั่น2หรือซีซั่น3ให้ดูหน่อย Squid Game ซีซั่น3มันยังไม่มาเลยไม่ใช่เหรอวะ มึงจะให้กูทำแล้วเหรอ <laughs> แต่เนื่องจากว่าซีซั่น2มันจบได้ส้วนตีนขนาดนี้ มันก็มีการคาดเดาไปยังซีซั่น3ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งส่วนตัวผมก็คาดเดาไว้แล้วเช่นกัน เอาเป็นว่าหัวข้อเราในวันนี้ ผมจะมาคาดเดาเกมที่จะเจอใน Squid Game ซีซั่น3ให้ทุกๆคนฟังว่ามันจะมีเกมอะไรบ้าง และแต่ละเกมมันจะมีรูปแบบยังไงที่น่ากลัว น่าตื่นเต้นและน่าขนลุกได้บ้าง เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกัน ผมฝากทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเป็นคนแรกๆและเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยละกันนะครับ
ผู้เล่น456 ยินดีต้อนรับ
ถ้าเราย้อนกลับไปดู Squid Game ซีซั่น1เนี่ย เราจะรู้ว่าใน Squid Game ภาคแรกจะมีเกมให้เล่นทั้งหมด 6 เกมด้วยกัน นั่นก็คือ A E I O U แกะน้ำตาล ชักเขยอร์เก็บลูกแก้ว เกมกระโดดกระจก แล้วก็เกมปลาหมึกนั่นเอง แต่จริงๆ มันก็จะมีอีกเกมหนึ่งที่ไม่อยากนับเป็นเกมที่ 7 สักเท่าไหร่ ก็คือตักจีอ่ะ แต่เอาเป็นว่าผมไม่นับแล้วกันนะ เพราะอันนั้นคือเหมือนกงยูไปชักชวนซะมากกว่าเนาะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราย้อนความรู้สึกกลับไปตอนที่ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยใหม่ๆ ตอนแรกๆเลยอ่ะ คือเราไม่สามารถเดาออกได้เลยครับว่าเกมถัดๆไปใน Squid Game เนี่ยมันจะมีเกมอะไรบ้าง จนกระทั่งเราได้ดูหนังจนจบและมาเก็บ detail เราก็จะรู้ว่าจริงๆ แล้วเกมใน Squid Game อ่ะมันถูกสปอยมาตั้งแต่แบบแรกๆของเรื่องแล้ว แล้วแต่ละเกมเนี่ยก็คือเอาง่ายๆ แม่งเขียนแปะไว้ในกำแพงของ Squid Game ซีซั่นนั้นๆเลยนั่นเองครับ ซึ่งเผื่อใครไม่รู้นะ ลองย้อนกลับไปดูได้ซีซั่น1อ่ะบนกำแพงอ่ะแม่งจะมีบอกเลยตั้งแต่เกมกระโดดกระจกเกมแกะน้ำตาล เกมชักเขยอร์แต่ที่ช่วงแรกๆเราไม่เห็น เพราะว่าเตียงของผู้เล่นมันบังอยู่ แล้วพอผู้เล่นมันหายไปทีละคนตายไปทีละคนอ่ะเตียงมันก็ค่อยๆหายไปแล้วก็ค่อยๆเฉลยภาพด้านหลังขึ้นมา ทีเนี้ยซีซั่น2อ่ะมันก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าผู้กำกับหลอกหรือเปล่า แต่ถ้าผู้กำกับไม่หลอก และนี่เป็นการแอบสปอย นั่นก็หมายความว่าซีซั่น2มันจะมีเกมที่แอบบอกมาเป็นนัยยะเนี่ยให้เรารู้กันแล้วอยู่ถึง 3 เกมด้วยกันที่จะเจอในซีซั่น3นะครับนั่นก็คือ 1. Jack and Jill 2 Human Chess และ 3 Monkey Bar นั่นเองครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายทีละเกมให้ฟังแล้วกันว่ามันคืออะไรเนาะอย่างเกมแรกนะครับที่โผล่มาในฝาผนังของ Squid Game Season 2 หลังจากที่แบบมีคนตายไปเยอะแล้ว แล้วก็เตียงเริ่มขยับขยายออกไปเนี่ยก็คือ Jack and Jill ฮะคือเกมนี้เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะเอาแบบ basic เกมก่อนเลยก็คือเกมนี้จะเล่นด้วยกันทั้งหมด 2 คนครับโดยที่ 2 คนนี้เนี่ยจะทำการถือถังน้ำไปด้วยกัน เพื่อไปตักน้ำจากบ่อแล้วหลังจากนั้นก็ถือน้ำเนี่ยกลับมายังจุดเริ่มต้นอะไรประมาณนี้นั่นแหละฮะซึ่งอันนี้ก็คือเป็นโครงเกมคร่าวๆของ Jack and Jill ทีเนี้ยฟังดูแล้วอะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งธรรมดาว่ะก็แค่ช่วยกันตักน้ำมันก็กลับมาก็อาจจะเป็น feel แบบตักน้ำใส่ถังตักน้ำใส่ถังให้มันเต็มก่อนก็ชนะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคืออันเนี้ยผมก็ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่เราก็น่าจะเดากันได้นะครับว่า Squid Game อ่ะมันคงไม่ทำอะไรออกมาให้มันง่ายและธรรมดาอย่างแน่นอนซึ่งถ้าถามผมในความคิดผมเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนส่วนตัวผมเลยนะยังไงอ่ะผู้กำกับเขาต้องมีลูกเล่นในระหว่างการเล่นเกมที่เน้นการกดดันให้กับผู้แข่งขันกับมีอุปสรรคที่มันแปลกๆแน่นอนอย่างเช่นแบบพื้นที่ที่ไปตักน้ำกับพื้นที่ที่เอาน้ำมาวางตอนแรกอ่ะอาจจะอยู่กันแบบคนละพื้นที่แบบอาจจะชันบ้างอาจจะเตี้ยบ้างหรืออาจจะต้องปีนผาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้หรือถ้าเกิดสมมุติเกมเนี้ยมันเป็น Jack and Jill ธรรมดาที่ตักน้ำมาแล้วก็เอามาวางที่จุดแรกเนี่ยถ้าสมมติแบบน้ำมันหกออกมาก็อาจจะต้องเริ่มใหม่เลยก็เป็นได้เช่นกันหรืออาจจะ adapt จากซีซั่น2มาใช้กับซีซั่น3ที่เอาคน2คนมามัดกันให้เหลือเพียงแค่3ขาแล้วเดินไปตักน้ำกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็เป็นได้เช่นกันหรือทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ก็อาจจะมัดรวมกันแล้วกลายเป็น Jack and Jill เวอร์ชัน Squid Game ก็เป็นได้เช่นกันครับตอนแรกผมก็แอบคิดนะอุ้ย Jack and Jill ตักน้ำออกมามันจะไปดูยากอะไรแต่แค่ลองคิดเคสที่แบบ ถ้าทำให้มันยากทำให้มันไม่ง่ายและไม่ธรรมดามันก็คงจะแบบลำบากพอสมควรเลยฮะซึ่งเกมนี้เนี่ยก็คือเกมแรกที่ผมคาดเดาว่ามันน่าจะออกมาในรูปแบบที่ไม่ใช่การตักน้ำธรรมดาแล้วมาวางที่ตอนแรกแต่มันคงจะต้องมีสักอย่างที่ยากมากๆอย่างแน่นอนครับส่วนต่อมาเกมที่2ครับที่ปรากฏอยู่ในกำแพง Squid Game Season 2 นั้นนั่นก็คือเกม Human Chess หรือว่าหมากรุกมนุษย์นั่นเองครับก็คือเอาง่ายๆตามความเข้าใจเราเลยก็คือเราเล่นหมากรุกฝรั่งใช้กติกาแบบเดียวกันหมดเลยประมาณนั้นแหละแต่ใน Squid Game ผมว่าผู้กำกับเขาคงไม่เอาคนมานั่งเล่นหมากรุกวัดผลแพ้ผลชนะกันหรอกถูกไหมเพราะฉะนั้นผมเลยเดาว่า Squid Game เนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากหมากที่เราจับเล่นเล่นกันอยู่ให้เป็นผู้เล่นใน Squid Game ไปลงเล่นบนนั้นแทนโดยที่ทีมหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด14 คน14 หมากด้วยกันนั่นก็คือเบี้ย8 ตัวเรือ2ตัวม้า2ตัวบิชอป2ตัวราชินี1ตัวและราชา1ตัวนั่นเองครับซึ่งหมากแต่ละตัวนี้นะฮะถ้าใครเล่นหมากรุกฝรั่งเนี่ยก็จะรู้ว่าแต่ละตัวจะมีความสามารถในการเดินที่แตกต่างกันออกไปอย่างม้าเนี่ยก็จะเดินได้แบบ รูปแบบที่ไม่เหมือนคนอื่น เรือก็จะเดินได้ยาวมากกว่าหมากอื่น หรือเบี้ยเนี่ยพอเวลาข้ามไปถึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะพลิกกลับมาแล้วก็เดินเฉียงได้ อะไรแบบนี้คือเอาง่ายๆกติกาแม่งเหมือนกับหมากรุกฝรั่งทั่วไปเลยแต่แค่แบบเปลี่ยนจากหมากนั้นเป็นคนจริงๆนั่นเองฮะซึ่งตรงเนี้ยถ้าจะถามว่าหาความตื่นเต้นได้จากตรงไหน ผมก็เดาว่าถ้าสมมุติหมากเหล่านั้นของฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยถูกกินไป คนคนนั้นที่เป็นหมากก็อาจจะถูกกำจัดในเกมนั้นเลยก็เป็นได้ และผลแพ้ชนะเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ตัวราชาเนาะว่าจะถูกกำจัดหรือเปล่าก็น่าจะเป็นความกดดันแล้วก็ความเร้าใจที่ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเพราะว่าเราเอาชีวิตตัวเองไปเล่นในหมากจริงๆแล้วลองคิดสภาพเล่นๆดูว่าคนที่ไปเป็นหมากอะต่อให้เป็นเบี้ยหรือจะเป็นม้าหรือเป็นบิชอปอะยังไงเขาก็ไม่ได้อยากตายถูกไหมผมว่าตรงนี้แหละผู้กำกับเขาจะขยี้ได้เยอะมากและดีไม่ดี เราอาจจะได้เห็นเบี้ยหักหลังราชาหรือราชินี และเลือกที่จะไม่เดินตามเกมของทีมตัวเองก็เป็นได้ครับ โอ้ยแค่คิดก็ขนลุกแล้วฮะก็รอดูฮะคิดว่าน่าจะออกมาเป็นรูปแบบนี้แหละอันนี้คือความคิดของผมนะบอกก่อนก็อาจจะถูกหรือผิดก็ได้รอดูใน Squid Game ซีซั่น3แล้วกันส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยเพราะบนกำแพงเนี่ยแม่งโคตรเด่นเลยฮะโดยเกมสุดท้ายที่ว่านี้นะครับมันก็คือเกม Monkey Bar หรือลิงโหนบาร์นั่นเองครับคือเกมนี้เนี่ยก็หลายๆคนอาจจะเคยได้เล่นตอนเด็กนะที่แบบว่าเราจับบาร์แล้วก็แบบโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหน้าโยกไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยตามสนามเด็กเล่นทั่วไปซึ่งเกมมันมีแค่นี้เลยฮะแต่ก็อย่างที่บอกไปไม่ต่างอะไรกับ2เกมแรกเลยว่ายังไง Squid Game อ่ะมันต้องทำออกมาให้ไม่ธรรมดาและมีความยากอยู่ในตัวเกมพอสมควรอย่างแน่นอนซึ่งถ้าถามผมว่าไอ้เกมโหนบาร์เนี่ยมันจะทำให้ดูกดดันมันจะทำให้ดูเครียดยังไงลองนึกถึงเกมในซีซั่น1ที่เอาคนมาโดดกระจกดูแบบลองคิดเล่นๆเราโดดกระจกอ่ะมันก็ยังดูไม่มีอะไรใช่ปะแต่ถ้าเกิดเรามาไล่เรียงจัดลำดับอ่ะใครอยู่ลำดับไหนแล้วต้องโดดไปก่อนอ่ะมันเพิ่มความเครียดใช่ไหมแล้วลองนึกสภาพคนที่ได้ตัวเลขมาก่อนแต่ไม่ยอมโดดไปกดดันหัวหลังมันก็เพิ่มความเครียดมาได้อีกเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเกมโหนบาลิงอันนี้เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับ จิตใจคนไปก่อนไปหลังคล้ายๆกับเกมกระจกแน่นอนและดีไม่ดีเนี่ยถ้าเอาเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตความตายเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีการโหนในจุดที่เป็นเหวหรือมันอาจจะมีการโหนในอุปสรรคที่แตกต่างกันโหนผ่านไฟโหนผ่านน้ำร้อนโหนผ่านกรงสัตว์อะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้เช่นกันหรือมันอาจจะมีอะไรที่ลึกซึ้งและมากกว่าที่ผมจินตนาการก็เป็นได้หรือถ้าเอาให้แบบ in deep ลึกกว่านั้นอีกเลยเนี่ยผมนึกถึงได้อย่างหนึ่งก็คือการจัดทีมกันเหมือนเดิมแล้วก็ต้องมีการหักหลังกันเกิดขึ้นซึ่งจะออกมาเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของเกม Squid Game นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกม Monkey Bar เกม Human Chess แล้วก็เกม Jack and Jill ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าแบบจินตนาการของแต่ละคนน่ะจะแบบใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกับของคุณผู้กำกับที่เขาจะปล่อยซีซั่น3ออกมาหรือเปล่าเอาเป็นว่าก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันเอ้ย โอ้ยผมลืมบอกข้อมูลตรงนี้ไปได้ยังไงวะ จริงๆอะผมจะบอกว่า Squid Game ในซีซั่น3อะมันอาจจะไม่ได้มีเพียงแค่ 3 เกมใหม่เพียงเท่านั้น แต่ผมมองว่ามันอาจจะมีอีก 2 เกมใหม่ที่เรียกว่าใหม่ได้ไหมเรียกว่าเป็นเกมเก่าที่พัฒนาให้มันใหม่โผล่ออกมาในซีซั่น3ก็เป็นได้ฮะ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าใครดูซีซั่น2จบแล้วอ่ะมันจะมีช่วง end credit มั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะคือมันจะมีฉากที่แบบเหมือนกับผู้เล่นอ่ะเดินเข้าไปแล้วเจอหุ่นตุ๊กตาโกโกวาที่คล้ายๆกับตอนฉากแรกที่ต้องเดินไปตอนมันพูด A I O U อย่างเงี้ย แต่ไอ้ซีนเนี้ยหุ่นโกโกวา มันมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลย แถมยังมีไฟแดงและไฟเขียวด้วย ซึ่งตรงเนี้ยผมก็เดาว่าอันเนี้ยมันคงจะเป็นเกม A E I O U เหมือนกับซีซั่นแรกแล้วก็ซีซั่น2แหละ แต่มันจะต้องมีความยากที่มากขึ้น ซึ่งไอ้คำว่ายากตรงเนี้ยมันคืออะไร ผมก็ไม่รู้เช่นกัน แต่ถ้าให้ผมเดานะ จากซีซั่น2 ที่กีฮุนมันพยายามจะแบบเป็นพระเอกช่วยคนนู้นคนนี้ และก็ใช้แบบจุดบอดของเกมในการช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย ผมเลยมองว่าผู้จัดการเกมอาจจะสร้างหุ่นขึ้นมา 2 ตัว เพื่อตรวจสอบทุกมุมแบบ 360 องศาเลยว่าใครขยับบ้าง ซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเพิ่มความยากเข้าไปอีก แต่ถ้าเกิดเป็นคนเล่นเกมเก่าอะยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องยากป่ะ ส่วนตัวผมคิดว่ายังไงมันต้องมีอุปสรรคที่ทำให้คนขยับในเกมนี้แน่ๆ แต่มันจะเป็นอะไรก็ต้องรอไปดูครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เกมสุดท้ายเกมปลาหมึกหรือว่า Squid Game ผมว่ายังไงก็ไม่เหมือนกับซีซั่นแรกแน่ๆ มันจะต้องเป็นปลาหมึกที่ยิ่งกว่าปลาหมึกทั่วไป อาจจะเป็นปลาหมึกแดดเดียวอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ คือถ้าเกิดมันทำเหมือนซีซั่น1เลย ผมว่ามันอาจจะน่าเบื่อแล้วคนมันอาจจะแบบด่าได้ เพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายหรือว่า Squid Game ในซีซั่น3เนี่ยมันจะต้องแบบแปลกใหม่ในรูปแบบที่เป็นความดั้งเดิมแบบที่เราคิดไม่ถึงอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแต่ละเกมที่เราจะเจอกันในซีซั่น3 ของ Squid Game คิดว่าเกมที่ผมพูดมาทั้ง 3 เกมนั้นจะมีอยู่ในซีซั่น3 หรือเปล่า และทฤษฎีแต่ละทฤษฎีที่ผมคาดเดาไว้ว่ามันจะเป็นแบบนู้นเป็นแบบนี้ เพื่อนๆคิดเห็นตรงกับผมหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้ข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือคำพูดคำจาใดไม่สุภาพทำให้ใครไม่พอใจ ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ไปละบ๊ายบาย